เนื้อพี่น้องกินข้าวอาหารมาจากทางลาวไงมันกินกับเสี่ยวกระท่ายเบิ่งไม่เสี่ยว
แซ่บแซ่บมาเด้อ
จ๊ะเอ๋
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
ชุดนี้ให้ผ่าหาสุด
ชุดนี้อัน
เนี่ย
บ่มี
อืมบ่มีแล้วได้กินนำกัน
ไม่ได้ใส่กิน
เอาเกลือมาใส่ในไอ้ไอ้จะจำไอ้มานัวเกลืออืมกินหรอก
เอานางไปหาเองไปจังว่าซะ
อืมอืมถ้าลองมีมากระโดน
นั่น
อะไรที่เราคือตก
อืมใช่
มันดีดลงมันตาย
นี่พี่น้องเดี๋ยวกะปิเจ้ากะปิก็มาต้มข้าวกันนะ
แซ่บๆเนาะ
อืมก็จะเอามาบ้านแม่ผากมาให้
ของมักบ่หน่อไม้
ของมักเฮ็ดแนวใดก็มัก
เป็นปีแล้วสาวขาวบ่ได้กินหน่อไม้ต้ม กินหลายหลายเด้อ
อืมคนร้ายเลยเนาะอืมอูเฮ็ด
แม่กับเลาผากมาหลายหลาย
พอดีเต็มตู้เลยไหมคะเฮ็ดมา
บ่
อืมหยัดแหละทำอยู่กิน
มีเห็ดมีเห็ดป่านำเด้อ ไสกินให้เบิ่งแหน่เห็ดป่าน่ะ
เนอะเห็ดสาด
เห็ดซาด บ่แม่นเห็ดขี้ซี่บ่
บ้านข่อยเอิ้นเห็ดสาดมันพื้นๆบ้านเจ้าเอิ้น
น้อยกินแซ่บแรงบ่ปากเลยบ่น้อย
บ้านเจ้าเฮ็ดหยังบ่บ่บ่
เฮ็ดหยังวะ
คนแข้วบ่ดียังมากินมะเขือเนาะ
บ่น่ะบ่ได้รู้จักว่าเอิ้นหยัง
เฮ็ดหยังวะเฮ็ดกับนางเหรอ
อืม
มันเป็นเฮ็ดกับนาง
เฮ็ดดินเฮ็ดดอนนั่นปะ
อืมบ่นี่นะเฮ็ดสา
มีอยู่บ่เฮ็ดหึนๆน่ะโบ๊ะ
อืมมันแบบนั้นน่ะ
มี
เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง
อืมหน้าตาแบบ
เฮ็ดเฮ็ดบ่
อืมบ้านนาคามบ้านเสี่ยวข้อยเอิ้นเฮ็ดหืนพี่น้องเฮ็ดสาดข้อยน่ะ
ก็แม่นล่ะเห็ดหืน
อืมเออบ่แม่พารานบ่แรกก็เฮ็ดหืน
เห็ดหืนก็ได้ เขาเอิ้นเห็ดขี้ซี่ก็ได้
อืมมันเด้เราเข้าใจกันแปลนะมีแต่เฮานั่นแหละเฮ็ดสาด
เห็ดหืน มันมียางเดะเวลาเรายังดิบนะ
อันนั้นก็เฮ็ดข่า
เฮ็ดข่าน่ะ
อืม
เวลาเราบิเอาเดะ
เออ
เออ
แต่ว่ามัน
อันนี้บ่ได้มีอะ
มัน